ลงไป survey
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อน
ไปเช็คกันพี่ก่อนห่วยห่วยห่วย
ไม่ปลอดภัยไงนี่
ปอดูขวาดูขวาดูขวาพี่จะเบี่ยงหลบหลุมตรงนั้นบอยปอดูขวา
ขวาขวา
ลึกไหม
ก็ลึกอยู่ดีพี่โจ
ไปข้างข้างขวานี่ใช่ไหมโอเคโอเค
พี่โจเบี่ยงทางนู้น
น้ำมันซอ
โอ้ลุ้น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  ใส่อย่างไรมันคืองามเนี่ย
ผมก็ใส่ เรือต้นมันเลยบ่บ่
ตรงนั้นน่ะ
ใส่
ของอย่าง
เพชรดำครับ
เอ้าใส่เพชรดำของบริษัทเขาเลยนะ เห็น
ข้างหลัง
โคตรสวยเลย
จริงแบบสวยแต่ทางเข้ามันแรงมากแต่ว่า
แล้ว
ไร่มันเขามีแต่หิน
เขาเจ้าปลูกมันหลายตัวเลยนะ
ไม่เราไปเลยมันปลูกมันกลางหิน
นี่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 โขดหนึ่ง
อืม
โขดหิน เราอยู่บนเขาด้วยเนี่ย
ธรรมชาตินะ
เออ ลงไป survey
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อน
ไปเช็คกันพี่ก่อนห่วยห่วยห่วย
ไม่ปลอดภัยไงนี่
อุ้ยทำไมสวยจัง ไหลมาทำน้ำ
มันจะมีหลุมไปว่ารอดได้ให้ปอไปเช็คกัน
อุ้ยเรามาทำอะไรนี่ อุ้ยสวยเนาะพี่โจ้ ไม่นึกว่าอยู่อุบลจะมีนะ
ปอดูขวาดูขวาดูขวาพี่จะเบี่ยงหลบหลุมตรงนั้นบอยปอดูขวา
ขวาขวา อุ้ยจอถ่ายคลิปเลยได้ไหม
คลิปอะไรอ่ะ
ขายของ
ขายยังไง
ขายเดี๋ยวเบิดลั่งอ่ะนางทายยูริข้ามนี่
ให้ข้าม ให้
ข้ามข้ามไปฝั่งนั้น
ข้ามไปก่อน
โคตรสวยอ่ะเอ้ามีกระสอบใครไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ตรงหลุมนั้นนะพี่หลบได้ไหมเนี่ยปอ
มัน
ลึกไหม
หลุมก็ลึกอยู่ดีพี่โจ
ไปข้างข้างขวานี่ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
พี่โจเบี่ยงทางนู้น
ล้อจะไม่ตกใช่ไหม
เดี๋ยวคอนเทนต์อีกแล้ว อ๋อมันเป็นถนนนั่นแหละแต่ว่าน้ำผ่าน
น้ำน้ำมันซอก
อุ้ย
โอ้ลุ้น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 
นั่น
อุ้ยสวยจัง
สวย เนี่ยมันตันแล้ว
เออน้ำมาจากไหนเนี่ย
แล้วน้ำมาจากไหนเยอะ
ไม่
เซละ
น้ำผุดมาจากข้างล่าง
เหรอ
เดี๋ยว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 
น้ำผุดมาจากข้าง
มันตันนะ
ไม่ตันหรอกมีลำธารอยู่
ล่าง
มันพาเล็กๆเหรอ
ไม่
เออ
พี่โจ น้ำมันผุดมาจากตรงเนี้ยที่แตกเนี่ย
โอ้ไป
เอาจริงๆมันไหลแรงนะเนี่ยตอนนั้นไม่มีคลื่นน้ำ
เหรอ
<laughs> เอาก็จริงๆ
ใช่เหรอพี่
อาจารย์
จริงๆจริงๆความนั้นน้ำ
แต่ที่ขายว่าคือใครเหรอ
มันคือไปไกลแน่น้ำ <laughs> แต่นี่ไปดำน้ำไปสิ ตัวนี้นะคะเพชรดำแช่ท่อนเลยเกษตรกรที่ปลูกมันนะคะต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ยังมีตัว Active Silicon ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงแน่นอนตัวนี้นะคะป้องกันโรคป้องกันเพลี้ยแป้งแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงถ้าท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมกดเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ
โอ้เขาเจ้าลบรถให้ แม่นไปบ้านโน้นไงบ่ครับ
รุ่นใหญ่บ่ครับ
แม่นบ่
ไอ้นี่พี่ต้องเลี้ยวเลี้ยวย้อนกลับแต่
ครับผม เลี้ยวย้อนกลับใส่
โอ้โหนี่มันจะไปนู่นสว่างครับถ้าพี่เลี้ยวออกซ้ายถ้าพี่เลี้ยวออกขวานี่มันสิไปวันนู่นใหญ่ถ้าพี่ไปเลี้ยวเขามาตรง ตรงคำมนี่แม่นบอก
แม่นครับผมเข่าพิษมองแม่นบ่
แม่น แม่นหรือพี่สิไปเขา
ตัวนี้นะคะก็คือไฟใช้ใจเอาใหม่ ตัวนี้นะคะไคโตซานเร่งโตตัวนี้นะถ้ากินแล้วเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงทำให้สัตว์แข็งแรงผิวสวยขนนุ่ม ตัวนี้นะคะก็คือช่วยเพิ่มอัตราการแลกเนื้อแล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามก่อนเลยนะคะ พี่ขากับตัวนี้ไคโตซานเร่งโตนะคะ ช่วยกันลดชะ เอาใหม่ต่อเลยนะ
พอเห็นยังน้าหน่อยมั้ยเด้องามดีขัดสิเห็นภูเขาล้าวป่ะ
เพื่อนตัวเตี้ยไป
เดี๋ยวถ่ายเบิร์ดครับ
อยู่คนละระดับ
เอาครึ่งตัวแล้วก็เสยเป็นภูเขาเลย เพราะว่าพี่แต่งตัวพี่จะต่อยก่อน
ไปเอากล้องใหญ่มาถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยเอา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 แช่ท่อนไปทิ้งไว้ คันนา เออ
แมน
เดี๋ยวพี่เอาให้ มาขวด
นี่ค่ะ
เอาแบบใบหงิกได้ไหมหรือไหน
ไม่ไม่ไม่เอาแต่ตัวสวย
นะให้ไม่ชอบเป็น แต่เห็นเป็นทิวไปเห็นเป็นตีบไปก็สวยแล้วป๋อ เออเออแจ๋วแจ๋ว ให้มันเห็นตีบด้านหลัง แต่พี่ชอบเถียงนาว่ะ องค์ประกอบมันครบอ่ะ
อืม มัน พี่กายพี่พี่มาจากคำมะนี่บ่ค่ะ
แม่นครับมาจากออกมาจากคำนี้ผมถามชาวบ้านเพิ่นว่าหมองนี้โน้นใหญ่หมู่สิบว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามันกลายไป ตุ๊กตาฟาร์ม
ตอนนี้
ฟาร์มไปบันดุงแล้วเด้อค่ะนะ แม่นบ่
อ๋อให้ขี่กลับไป
พวกผมมาจากทางดินแดงลงเขามาแบบแบบแบบมีมีลำธาร ทางขาดพร้อมนะครับ
ทางขาด
ทางเป็นน้ำเป็นลำธาร
ออกมาจากโน่นใหญ่เลยแม่นบ่ค่ะนี่
อยู่โน้นใหญ่หมู่สิบครับ
โน่นใหญ่หมู่สิบ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นบ้านเกิงอะนะค่ะเพราะว่าฮอดตุ๊กตาฟาฟาร์มฟาร์ม
แม่นแม่นบ้านเกิ้งครับอยู่ในในแผนที่ว่าโนนใหญ่บ้านเกิ้งเขาวางสิครับ
ฟาร์ม
ใน Google นะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพี่ต้องลล้มมาอีกค่ะมันจะมีอยู่วัดสิค่ะ พี่กายวัดไปล่ะ
อยู่วัด อ๋อ
อยู่บ้านอยู่โนนใหญ่หมู่สิบนี่บอกครับคุณแม่
แม่นพี่กลับกลับกลับมาค่ะ
ครับละ กลับไปเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่อยู่ไสครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้หนูอยู่อันนี้ตรงวัดวัดเกิ้งเนี่ยนะค่ะ
อ๋อวัดเกิ้งโอเคครับโอเคครับได้ครับเดี๋ยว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 กำลังกลับไปครับครับผมดับเครื่องทำท่าตัดหญ้าเขายังดับเครื่อง
เขาจะเขียนว่าวัด
มีขวดอีกไหมปอคนให้พี่หน่อยสิเออไปถ่ายพี่โจเลยพี่จัดการเลย
เพชรดำเขาเอาไปน้ำเพชรดำเขานะ
เฮ้ยนี่กดใช้แล้ว
ไม่เราต้องไปให้เขาอีกอันนึงไปปอไปถ่ายเลย
พ่อครับพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมถามทางนะที่ไปไอ้วัดเกิ้งผมครับผมอย่างผมหลงทาง
วัดเกิงอยู่ประมาณจักสี่ห้าร้อยเมตรแหละครับ อยู่ซ้ายมือครับ มีป้ายอยู่ครับ
เห็นป้ายเลยมั้งสายมือนะครับผมไปฮอดพุ่นละเพิ่นมาอยู่วัดเกิ้งมันถ่ายวัดเกิ้งหลงทาง
แม่นครับ อ๋อ
ใส่อย่างไรมันคืองามแก
ผมก็ใส่ใส่ต้นมันเลยบ่บ่
ตัวนั้นน่ะ
ใส่
ของยัง
เพชรดำครับ
เอ้าใส่เพชรดำของบริษัทเขาเลยเนี่ย
อืม
เออขอทายนะขอทายนะครับ
ครับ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 
ครับ หญ้านี่บ่เลี้ยงบ่ให้งัวบ่
ตัดไปงัวแล้วครับนี่
โอ้ตันให้งัว
ตัดไปงัว
มันมีไอ้หยังใส่กับหญ้าได้ของเขา
มีกูโฟซิเนตชุด
อูโฟ
ชุดค่าหญ้า
อ๋อครับบ่ได้ใส่บ่หายงหาหญ้า
อืม หายามันกำลังเฮ็ดลงอยู่ครับเฮ็ดลงจากต้นมันจังสิขานะ
อ๋อ
เออ
อืม
ครับครับ
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยตัดไปงัวก่อน
แต่ว่าแซ่ท่อนเนี่ยใส่เพชรดำเนาะ
แม่นครับใส่เพชรดำเบิด
ผมมาจากเพชรดำก็พอดีเลย
โอ้
<laughs>
พอใส่มาทุกปีนะครับเพชรดำ
ครับผมสั่งออนไลน์บ่หรือซื้ออยู่ร้านเนาะ
แต่ว่า ซื้ออยู่ร้านครับ
ร้านอยู่ไสครับ
ร้านอยู่ในตัวอำเภอครับ
อ๋ออยู่โพไซ
แม่นครับ
ครับครับครับขอบคุณพ่อครับเดี๋ยวพวกผมสิไปวัดเกิงแล้วมีหยังให้เพิ่นบ่
ครับผม อืม
ครับทำมาใช้ดีไหม
มาหาอาจารย์เพิ่นบ่ที่นี่
เพิ่นซื้อหยังอิหยัง
แม่มาลัยพรค่ะ
เพิ่นใส่เพชรดำหลายนี่แหละครับ
เพชรดำเหมือนกันก็เลยได้มาทำคลิป
ก็เลยสิมาหาเพิ่นสิเอาสิเอามาเอามาให้เพิ่นใส่ให้เพิ่นรีวิวให้จังซี่นะครับ
โอ้แม่ไร่มาไร่พร
ครับ
คนบ้านนาขามแม่นบ่ครับแม่นบ่
อ่าแกบอกว่าอยู่หมู่สิบ
บ่
โนนสว่างว่าซั่นเด้
โนนไม่โนนใหญ่
เออโนนใหญ่มันว่า
อืมนวลใหญ่
แม่นบ่ใส่ตัวนี้แม่นบ่
แม่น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 ครับ
เอาให้เพิ่นรถบ่
<laughs> ให้เลยค่ะ
ครับผม
โอ้
พ่อใส่จักไรนี่
โอเคครับ
พ่อเฮ็ดจักไร
เฮ็ดประมาณซาวกว่าไร่อยู่ครับ
โอ
ซาวกว่าไร่อยู่เพราะว่ามันมีหลาย
้
โอ้
ปกติอันพอแซจะขึ้นยามแซถอนหรือว่าสิบสิบห้านาทีก็ปลูกเลย
ก็แช่ไว้แช่แล้วก็เอาขึ้นจักสองมื้อจั่งซี้นะครับก็มันก็มันมันจะแตกเลยนะครับ
อ๋อมันแตกแล้วแม่นบ่พ่อ
เห็น
อ๋อ
แม่น
ผลเลย
แม่นครับมันจะแตกรากออกแตกตาพิจิออกมาเลยนะครับ
อืม
มันเป็นงามเนี่ย
แม่นครับมันบ่ทันได้เฮ็ดหุ่นมันเฮ็ดหลายอันนี้หลาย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 ก็เลย
อ๋อครับ
กาสิโง่มากำลังแล้วแปลงอยู่นานะครับ
คนในหมู่บ้านใส่บ่คะเพชรดำนี่
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะผมเป็นผู้ใหญ่
ส่วนมากใส่เพชรดำบ่
อ๋อ
บ้าน
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านอ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ้าว ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่แหละกำลังมาแต่ประชุมยัง
ถาม
อ๋อ
ว่าได้มาตัดหญ้าให้งัว
ถือคนจอดถามถือคนพอดีผมหลงทางเลยไปฮอดพุ่นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทางเข้ากับ Google มันพาหลงพวกผมมาจากอาจจะมีทางขาดมีลำธารผ่านน่ะ
อืม โอ้เจ้ามาทางลัดจะออกจากคำมะนีมาแม่นบ่ครับปกติต้องแล่นเส้นทางผีเลยถ้าตัวนั้นถ้ามีน้ำหลายมันก็ข้ามบ่ได้นะครับมันไปบ่ได้
แม่นแม่นครับ ที่ แม่นบ่ เกือบข้ามบ่ได้นะ
อืมมันจะเป็นทาง
จริงๆต้องมาอีกทางหนึ่งแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับเฮาไปหันเฮาบ่ต้องออกขวานะครับเฮาไปนำอันนี้เลยแต่
พอไปตรงไปแม่นบ่มันจะมีสามแยกกันบ่ครับ
แม่นครับ เออมันจะมีสามแยกเฮาบ่ต้องออกขวาเฮาตรงไปเลยมันจะเข้าในหมู่บ้านตัวนั้นมันจะเป็นบ้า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 นโนนใหญ่ตัวนี้มันจะเป็นคุ้มเกิ้งนะครับ
อ๋อใน Google
แต่ว่าหมู่บ้าน
อืม
มันว่าบ้านเกิ้งเนี่ยแหละบ้านเดียวกันโอ้ครับครับครับ
เดียวกัน อืมหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวเราเข้าไปหาเพิ่น
จอดถือ จอดถามถือคนพร้อม
ขอบคุณ
<laughs> โอ้ค่ะ
ครับครับผมครับครับครับ
ไปพอเป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม
เฮ้ยเท่าไหร่แล้วทำไมสวยจังใช้มานานยัง
คุณแม่มาไล่พรมาครับ
ดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่งานเพชรดำหลงทางโอ้ยพ่น มามาทางเลยรับทางเลย น้ำท่วม พวกผมมาถึงทางมันวะ
คำมานี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็บ่เคยไปคือกันค่ะก็เลยอัน
คำมา
โอ้
นี้คือกัน
นี่ร้านมาทางคำมานี่เดียว
เพราะว่ายังเป็นเสื้อ Google แม่นอีกตัวนี้
ว้าย
ถ้าไปตัวถิ่นตัวแดงทั้งนี้มากันพอด
ไปหาเสือได้อีทีลี
นี่ก็เลยไปพูดอีกไอ้พ่อผู้ใหญ่บ้านพอดีเลยจอดคุยกับเขาเจ้าเพิ่นก็ใส่เพชรดำ อยู่นี่ใส่เพชรดำหมดเลยนอนบ่
เพชรดำสวนมัครจะเป็นฟ้าดำครับ
อ๋อใช่ค่ะอันนี้เป็นฝาเขียวของออฟ
ออนไลน์ เออฟ้าเขียว
แช่ท่อน
ของออฟไลน์
ค่ะ
ออนไลน์ก็จะเป็นสีเหลืองตัวเดียวกันค่ะ
ครับผม
แต่แค่ว่าหนูพูดจริงๆตัวออฟไลน์ถูกกว่าถูกกว่าเยอะแต่ว่าเป็น
แม่น
ออฟไลน์คือว่าวางขายน้ำบานครับบริษัท
แต่ว่าเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
อันนี้สั่งออนไลน์เหรอครับ
แม่น
แม่นค่ะ
แม่คือได้สั่งออนไลน์คือว่า
มีเน็ตอยู่บ่อยู่นี่ ของผมก็ขึ้นขีดเดียวในโทรศัพท์ผม
ซื้ออยู่ร้าน
สร้างเฟซเนาะค่ะสร้างเฟซค่ะ
โอ้ทางเพจเอาบ่ ใส่ดีบ่ น่ะ
ก็โอเคอยู่ครับ
ดีอยู่บ่
ก็ ซุ่มใส่ตัวนี้ก็แม่นแต่มันเป็นรอบแรกที่ว่า
อ๋อนี่บ่แฟนบอกแล้วเขาถ่ายอินเสิร์ตอะ
แม่น
งาม
แต่ซุ่มที่ว่ามันได้ลองพื้น
ผมว่าที่จอดท้ายอยู่ข้างงามเนี่ยเอาขี้แข่ของลูกค้าเขาตัวเนี่ย ผมไปจอดท้ายอยู่นะผมพูดอ่ะ พอพอดีเจอผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยผมถามทางเพิ่นนี่แหละ
อ๋อพยาบาลก็ตรงโค้งอะ
บ้านเครื่องมัน
ให้เพิ่นอยู่หั่น
ของเพิ่นก็งามที่เพิ่นกำลังป่านหญ้าอยู่หั่น
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นก็พอดีเลยไปลองใส่เพชรดำเพิ่นบ้านเราครับ
ส่วนมากก็เกือบเบิดนั่นล่ะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
เพิ่นว่าฟ้าเขียวแล้วก็
ครับผู้ใหญ่บ้านมันว่าสื่ออยู่ในอำเภอในโพไซในบ้านเนาะ
แม่นแม่นครับก็มีขายทั่วไปนะ
อันนี้ผมแปลกใจว่าโอ้คือสั่งออนไลน์เนาะ
อืม <laughs>
ขอบคุณ
แพงกว่าพร้อมได้แม่ตัวนี้
บ่แม่นค่ะเห็นเห็นอ้ายใส่นี่ค่ะพี่กายน่ะเพิ่นเอามาใส่ลำมันเพิ่น
อ๋อไอ้เคยใส่อยู่แล้ว
แม่นค่ะเพิ่นสั่งมาเพิ่นว่าลำมันเพิ่นบ่ดีเห็นเพิ่นแซ่บัดนี้ มันมันก็เกิดเบิด
แซ่โดนป่ะแซ่โดน
ก็แล้วแต่จังหวะบ่ถึงครับ
ก็คือ
บ่ได้ถึงค่ะ
ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
แม่นจ้ะแต่ว่าคันแช่ไว้สองมื้อนี่แตกออกเบิดเป็นต้นเลย
มื้อนั้นเขาเทศเพิ่นว่าแซ่ สามสิบนาที แต่ว่าถ้าแซ่ ผู้ใหญ่บ้านว่างั้นเพิ่นว่ามันแซ่สองคืนเลย
แตกออกเลย
แตกเห็นเห็นเลย
การเราใส่สอบนี่คืนเดียวคืนสองมาก็เห็นเหลือง
<laughs> แม่น
แตก แตกตาแล้ว
แม่นจ้ะ
ตามหลักคือคือว่าในขวดอะเขาว่าให้สักสามสิบนาที
แม่น
แม่นค่ะแต่บ่ถึง
มาเนี่ยผม เออผมถามผู้ใหญ่บ้านสองคืนแตกตาเลยเลยว่าเอาสองคืนเอาสูตรเรา
มันแตกโพดเวลาเราไปเสียบมันอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
มันสิตาตัวมันขึ้นมันสิหัก
อ๋
ไปเสียบ
อ๋อ
อ
เนี่ยเราบ่ได้เสียบเองเราให้คนเสียบให้จ้าง
จากคนเสียมา
ครับ
ถาม
จ้างจ้างคนเสียบ
เฮ็ดจักไร่คะนี่
ก็ ซึ่งของมันเบิดซุคนก็ห้าสิบกว่าไร่
โอ้ปลูกมันหมดเลยโอ้ถ้าใช้เพชรดำหมดนี่
อันนี้แหละว่าง่ายเห็นของไอ้ใส่ก้อนเหมือนเขาจังใส่เนาะซื้อน้ำครับ
แม่นค่ะเห็นเพิ่นอันนี้ก็เลย
ครับ
ว่าลองมาเอามาใส่เบิ่งดู
ต้องเจ้าของก็ ประมาณซาวนี่นะครับ ประมาณยี่สิบไร่
โอ้ ปีหนึ่งได้จักเท่าไหร่ถามได้บ่เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงิน
มันก็แล้วแต่ราคา มันก็แล้วแต่ราคา
สามแสน
มันก็
ถึงบ่
ถ้ารวมกันก็ได้ค่ะ
ได้ได้
ได้อ๋อโอ้
โอ
ข้องของเจ้าของก็
เยอะ
ประมาณแสนกว่าบาทนี่ล่ะค่ะ
แต่ราคามันตกใช่ไหมคะช่วงนี้
แต่ว่าเงินเงิน เงินบ่เป็นเหลือดอกครับแต่ตัวเลข
ก็สิซ้ำคนเฮ็ดนาชาวบ้านพวกผมเฮ็ดนากันซ้ำเฮ็ดนามันซื้อปุ๋ยซื้อ
แม่น
กับค่ารถเกี่ยวรถไถซื้อ พอได้กินครับ
นี่ใครแน่ว่ามันอุปกรณ์ของเจ้าของรถก็รถเจ้าของอะนะครับบ่ได้จ้าง
โอ้ครับ
เออแต่อยู่นี่ไม่มีคนทำนาเลยเนาะมีแต่
เฮ็ดคือ
มันเฮ็ดเป็น
คนปลูกมัน
กันล่ะครับ
นาโนน
นี่ค่ะ
ทำ
เป็นนา
ตัวนี้มันจะเป็นไ
อยู่เหรอคะ
ตัวนี้เป็นพื้นที่
ฮมัน
ให้มันดินเบิ่ง
ไร่พื้นที่
อ๋อ
ดินนะ
ไร่พื้นที่
ปลูกเขาบ่ได้มันเป็นดินดินทราย
ไม้ให้มันให้ยางนะครับ
แต่สวยมากพวกหนูขี่ขึ้นมาเหมือนอยู่ภาคเหนือเลย
แม่นครับไปจอดวิวไปถ่ายมันสิเห็นภูหน่อย
ใช
แม่นๆครับ
่สวยมาก
หม้องลานมัน
ผมไปจอดท้ายอยู่บ้านหนึ่งวิวงามครับมีเถียงนาหน่อยอยู่อยู่ฝั่งขวามือข้างในของเขาเลยมาแล้วบ่
ข้างในใน
เลยมาแล้วค่ะ
ในบ้าน
มีเถียงนาหน่อย
เข้าไปซอยนี่บ่ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าถามอยู่ถ่ายหยังน้อ เห็นมันงามนะผมเลยจอดถ่ายครับ
เพราะว่ามันสิแนมไปสิเห็นภูหน่อยนะครับ
แม่นครับ
อืมเราจอดอยู่แนม
พูดเหมือนอยู่ฟังฟังลาวผมบ่
แม่น
แม่นบ่
โอ้ติดเลยตัวนี้
ที่ผมจอดถ่ายอยู่หั่น
อ๋อฟังทางพู้นฟังทางออกมาจาก
แม่นแม่นครับคอนกรีตละถนนคอนกรีตละเลยมองเห็นไปแล้ว
โคตรเจ็บครับ
เนาะ ขอบคุณเนาะขอบคุณเอาอย่างให้ให้
มีค่ะมีมี
มีของมาฝาก
บ่เป็นหยัง
มีของมาฝาก
โอ้ยมีแน่นอนค่ะของมาฝาก
อ่ะ เอาไปไปของมาฝาก
มันไปถ่ายถ่ายมันทางเนาะมันเนาะ
แม่นครับมองไหนงามกับไทยครับ
ครับผม
ลา
จะถ่ายภาพนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ครับมองกล้องนะครับ สามสองลูกครับสามสองเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันในเพจตามมา
ใช่
ครับ
ดูนะ
ครับผมโชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่เขาถ่าย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมกลับผมต้องไปยังไหนบอกทางผม
ตรงไปเลยค่ะนี่
ตรงอย่างเดียวครับบ่ต้อง
ตรง
นี่บ่
เลี้ยวเลยแม่นครับ
แม่นค่ะเส้นนี้
ห้ามเลี้ยวเลยมั้ง
ถ้าออกไปนี่เราก็เลี้ยวขวาก็ตรงเลยครับเข้า
แม่นค่ะ
ครับครับ
กลางพากลางหมู่บ้านโนนใหญ่เลย
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ยังไม่ใช่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะ
มันเป็น
มันออกมาคุม
ออกมาแล้วครับวิดวิดบ้าน
อ๋อก็ว่าแล้วทำไมไม่มีไม่มีหมู่บ้านเลย
มันเป็นอีกคุ้มหนึ่ง มันสิเป็นอีกคุ้มหนึ่งครับ
ตัวนี้เพิ่นจะแยกออกมาอีกล่ะค่ะเป็น
หมู่สิบแปด
หมู่ที่สิบแปด
โอ้
บ้านคุ้มเกิ้ง จากบ้านโนนใหญ่น่ะนะคะแต่ว่าก็หมู่สิบคือ
เกินทอแสง
อ๋อ
กันในหมู่สิบตอนนั้น
ใช่
ไปแล้วเด้อครับไปแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปเจ้าของนะ ทางเฟซอย่าลืมกดแชร์นะแชร์พร้อมเลย
ครับครับ
ผู้อื่นยังสิได้ซื้อใส่น้ำ
ครับครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ไปเบิ่งเดือนมีโชคลาภมาจาก
ครับ